สำหรับความเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.ที่บริเวณแยกมัฆวานรังสรรค์และเวทีการชุมนุมเครือข่ายนิสิตนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่บริเวณแยกนางเลิ้งยังคงงดกิจกรรมเกี่ยวกับการเมืองและเปลี่ยนมาเป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยที่ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับความเคลื่อนไหวบนเวทีการชุมนุมของทั้งกลุ่มกปท.และคปท.ส่วนใหญ่เป็นการเน้นกิจกรรมบันเทิงเป็นหลักเพื่อที่จะผ่อนคลายบรรยากาศพร้อมทั้งมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยรวมไปถึงการเสวนาวิชาการเกี่ยวกับความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและแนวกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ส่งมอบให้แก่ปวงชนชาวไทยครับ ในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นั้นวันนี้ก็พร้อมใจกันนะครับในการสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาโดยที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าวันนี้ถือเป็นวันมหามงคลของคนไทยทั้งประเทศที่ต้องร่วมใจกันถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะการทำความดีในขณะเดียวกันก็ยังอยากให้คนไทยรักและสามัคคีกันมากขึ้นเพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน
เราก็ไม่พูดอะไรไงเดี๋ยวค่อยไปทำพรุ่งนี้เลย
ก็ตื้นตันนะคะ
เหมือนกับพ่อของพ่อพ่อหลวงของเรา
พอ วันที่ห้าทิ้งก็มีความสุขที่ได้เห็นในหลวงค่ะ
นะครับ ท่านส่งงานตลอด
และจะเห็น
เวลา
ในทีวีก็ยังดีค่ะ
นะครับเราเรียกว่าตั้งแต่ท่าน
อยาก อยากเห็นพระองค์ท่านออกมาหน้าจอทีวีมีความสุข
ขึ้นครองราชย์นี่ทำงานตลอด นะครับแล้วก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะครับแม้กระทั่งทรงพระประชวรก็ยังทรงงานอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
คนรุ่นหลังๆเนี่ยรุ่นผมยังทันนะรุ่นรุ่นที่ทันไหม
ขอให้พระองค์
เห็นเห็นพระองค์
มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเราจะจะบอกพระองค์ว่ารักพระองค์มากๆค่ะ
ยังต้อง ไปตากตามทำงานยังไปต่างจังหวัดราชอาณาจักร
ก็รู้สึกว่าท่านก็เป็นห่วงคนไทย
และประเทศไทยตลอดจนประชาชนทั้งสองประเทศ
ทุกคนที่ ที่กำลัง
แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
มีปัญหากันอยู่
ในปีที่ผ่านมา
ท่านก็คงจะ
หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลแด่ฝ่าพระบาทและพระราชินี
พูดในภาพรวมว่าให้พวกเราเนี่ยรักกันสามัคคีกัน
ก็เหมือนแม่ค่ะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับปวงชนชาวไทยไปอีกนานๆแสนนานเลยค่ะ
ครับ
โดยที่ในเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับในเวทีของกลุ่มกปท.และคปท.ก็จะมีกิจกรรมในการร่วมปฏิญาณตนพร้อมกับการจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ